สวัสดีค่ะ คุณครูบุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเล็กค่ะ
ค่ะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียน รู้กิจกรรม 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยเรื่องการเก็บกระเป๋านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูการเก็บกระเป๋าที่ถูกต้องเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะเก็บกระเป๋าที่ถูกวิธีนะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำกระเป๋าก่อนนะคะ ค่ะ นี่คือด้านบนของกระเป๋านะคะ และนี่คือด้านล่างของกระเป๋าค่ะ นี่คือสายของกระเป๋านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูวิธีการเก็บกระเป๋าที่ถูกวิธีเลยนะคะ ค่ะ วิธีแรกนะคะ เด็กๆเอาด้านบนของกระเป๋านะคะ ไว้ด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ และเอาด้านล่างของกระเป๋าไว้ด้านขวามือของเด็กๆค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ให้เอาสายของกระเป๋า วางไว้ใต้กระเป๋านะคะ ค่ะ อันนี้คือวิธีการเก็บกระเป๋าที่ถูกวิธีนะคะ เด็กๆสามารถนำปฏิบัติใช้ที่บ้านและที่โรงเรียนได้นะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้กับคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ